สวัสดีครับ ผมเหลี่ยมจัง Channel เองนะครับ สามารถมา sub กันได้และตอนนี้เราอยู่กับบีโกนะ ซึ่งวันนี้พี่จะมาสอนวิธีการรับ Shunko นะ ไม่รู้จะเรียก Shunko หรือเปล่า อาจจะเรียกชื่อผิดนะ แต่ไม่เป็นไร ซึ่งวิธีการรับก็คือเราต้องมาที่ Society นะครับ แล้วก็มองหาแสงสีเหลือง แล้วก็หา NPC ตัวนี้นะครับ ชื่อว่า Hakuda Master นะ ซึ่งมากด E ที่มันปึ๊บเราก็จะได้รับพลังมาทันที ซึ่งมันจะแทนที่ชิไคของเรานะ ซึ่งพี่ไม่แน่ใจว่ามันspawn ตรงที่หรือเปล่า เพราะบางทีพี่ก็เจอที่อื่นนะ อาจจะมีหลายตัวนะ ซึ่งเราจะสูญเสียชิไคไปนะสำหรับคนที่รับนะ แล้วก็วันนี้พี่ก็จะมารีวิวมันด้วยเลยละกันนะ skill แรกนะก็คือการแปลงร่างอ๋อใช่ มันจะติดสถานะ in combat นะ มันจะลดเลือดเราเรื่อยๆนะ ก็คือถ้าเรามีเลือดเยอะก็สามารถใช้ได้นานนะ นี่คือข้อเสียของมันเลยละกันนะ ซึ่งมาดูที่ skill แรกจะเป็นการต่อย เปี้ยเปี้ยสองทีเอาไว้ต่อ combo ได้นะ ส่วน skill X จะเหมือนกับคลิกขวาแต่เร็วหน่อย แล้วก็กาดแตกนะ แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่กาดนะ ก็จะกระเด็นไกล หันมาดีดิ ไอบีกดบล็อกไป ไม่กาดแตก ขี้โม้เหรอ
ขี้โม้เหรอ
ขี้ฟันเหรอ ขี้ฟันเหรอ ขี้ฟัน <laughs> หรือขาสั้น โอเค
เรือตัวนี้มันผ่านน้ำมือ
เดี๋ยวระหว่าง หรือว่าเอาช่างมันแล้วกัน ไปที่ skill C จะเป็นการที่แบบว่าเรากระโดดแล้วก็ทุบลงพื้นนะ ใช่หรือเปล่า กระโดดทุบหรือกระโดดเตะไม่รู้ ปึ้งนะเป็น A O A นะ แล้วก็ทำให้knock back หรือกระเด็นไป โอเค ตอนนี้ skill X ก็ใกล้จะมาละ เตรียมวางการ์ดไว้หนุ่ม เตรียมวางการ์ดเดี๋ยวจะยืนจูบปากเลย โอเค หนึ่งสองสามไอ้เหี้ยขี้ฟัน ไม่เห็นจะกาดแตกเลยว่ะ ไม่เห็นจะกาดแตกเหมือนที่เขาเขียนอธิบายเลยว่ะขี้โม้
รุนเนอร์ไปแล้วเหรอ
เออโดน nerf เหรอเดี๋ยวลองใหม่อีกรอบที่สามลอง skill อ่ะทีนี้ลองแบบ shift lock เลยแล้วกัน กูจะจูบหน้ามันเลยขี้ฟัน ขี้ฟันว่ะ ไม่เห็นจะกาดแตกตรงไหนเลยว่ะ
เรียกว่าเบรกขี้ฟัน
เออเหลี่ยมจังไม่ขี้ฟัน เอาเป็นว่ามันก็คือคล้ายๆขวาแหละ แต่ไม่รู้ทำไมนะว่าทำไมมันไม่ break guard นะหรือจะโดน nerf ไปแล้วก็ได้หรืออาจจะเป็น bug นะ โอเค งั้นมาวิธีแก้ Shunko นะสำหรับใครที่อยากจะใช้ชิไคแต่เผลอไปเรียน Shunko มาแล้วเพราะคิดว่ามันแบบใช้คู่กันได้ ก็คือมาหา NPC ตัวเดิมนะ แล้วก็กด E ปึ๊บ โอเค ติด tag combat อยู่เดี๋ยวก็ต้องกลายร่างก่อนนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราแปลงร่างเนี่ยมันจะติด tag combat โดยอัตโนมัตินะ ก็คือเราต้องรอ in combat หายแล้วค่อยไปคุยนะ เดี๋ยวขอตัดไปตอนที่ in combat หายเลยแล้วกัน โอเค ตอนนี้ in combat แล้วก็หายไปที่เรียบร้อย ก็แค่มากด E ปึ๊บ ฟืบแล้วเราก็จะได้ชิไคของเราคืนนะคือชักมา ฟืบว้า นี่แหละ ก็ โอเคมาเรียน Shunko master อีกรอบ ผมไปกด E ใกล้ๆไหนลองแบบลองท่าเตะใหม่เผื่อเมื่อกี้มัน bug ไม่ต้องกาดไม่ต้องกาดเอากาดลงนิดหนึ่งโอเค นี่ไงติดแล้วโอเคอาจจะโดน nerf แล้วก็ได้นะ เพราะว่าอาจจะโกงเกินอะไรแบบนี้ถ้างั้นก็ขอจบคลิปเลยละกันนะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปกด unsub เหลี่ยมจัง Channel กันด้วยแล้วก็ report แล้วก็ dislike นะส่วนนี้ผมเหลี่ยมจัง Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ไหนลองท่า Z ไอ้เหี้ยท่า Z บล็อกไม่ได้ อ่ะท่า C ท่า C ท่า C อะ ไอ้เหี้ยทุกท่าทุกท่าทุกท่ามันทะลุกาดหรือบั๊กหรือเหี้ยอะไรไม่รู้อะไอ้เหี้ยแต่ในข้อมูลที่กูอ่านมามันบอกท่า X เบรกกาดแต่ท่าอื่นไม่มันบอกเหี้ยอะไรเลย อ่ะโอ้ยอยู่ไหนวะ
ไม่รู้อยู่ไงวะ
กูอยู่หลังมึงเนี่ย โอเคบล็อกดิโอ๊ตบล็อกดิ ไอ้เหี้ยท่าเหี้ยนี้มันบอกว่ากู break guard อะกูไปอ่านในเทโลอะมันบอกว่า break guard ไหนกูขอลองหน่อยสิ ไอ้เชี่ยแอดมินเกมแม่งขี้ฟันว่ะ ฮะไม่อัปเดตเทโลเหรอ <laughs> เอาไหนทางลองท่า Z ไป
เออเอาปล่อยไหมเมื่อกี้ไม่กูปล่อย
ท่าสี่ เอากดสี่ ช่างแม่งไอ้เหี้ยไปละกูเจอกันไอ้เหี้ยขี้ฟันว่ะขี้ฟันว่ะ
นี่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 